สวัสดีครับ ทุกท่านมาฟังเรื่องหลอนๆกันครับ อย่าลืมกดติดตามสัญชัยด้วยนะครับ เรื่องคืนสยองที่สังหารรูป ประเภท สยองขวัญ ผี ตำนานเขมร ตอนที่หนึ่ง เงาในวิหาร ผมชื่อกล้า เป็นนักศึกษาคณะโบราณคดีปี สี่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ช่วงปิดเทอมใหญ่ ผมกับเพื่อนอีกสามคน ตั้ม ฟ้า และไมค์ตัดสินใจเดินทางไปทำวิจัยที่สังหารูป หรือเพลียกคาน ที่เสียมราฐประเทศกัมพูชา ตอนแรกพวกเราคิดว่าแค่มาศึกษาโบราณสถาน จดข้อมูล ถ่ายภาพ แล้วกลับ มันควรจะเป็นทริปที่สนุกสนาน และเต็มไปด้วยความรู้ แต่แล้วมันก็ไม่ใช่แค่นั้น วันแรกที่ไปถึง อากาศร้อนอบอ้าว มีฝนตกเป็นระยะ คนท้องถิ่นเตือนว่า อย่าอยู่ในเขตวิหารหลังพระอาทิตย์ตกเด็ดขาด พวกเขาพูดด้วยแววตาจริงจัง แต่พวกเราแค่หัวเราะ คิดว่าคงเป็นความเชื่อโบราณ คืนนั้นพวกเรานอนกันที่เกสต์เฮาส์ใกล้ๆวิหาร ผมสะดุ้งตื่นตอนตีสอง รู้สึกหนาวแปลกๆ ทั้งที่อากาศควรจะร้อน ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบห้อง เสียงเหมือนลากเท้า ช้าๆ หนักๆ ผมลุกไปดูที่หน้าต่าง เงาหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นโพด้านหลังวิหาร เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวหม่น ผอมแห้งอย่างกับโครงกระดูก เธอหันหน้าขึ้นมา เหมือนมองตรงมาที่ผม แต่ที่น่ากลัวคือ เธอไม่มีหน้า ตอนที่สอง เลือดในห้องพระ รุ่งเช้า ผมเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนฟัง ไม่มีใครเชื่อ บอกว่าอาจจะฝันไป แต่ผมรู้ว่ามันจริง ตั้มบอกว่าเขาจะไปถ่ายรูปในวิหารตอนเช้า พวกเราจึงตามไปด้วย ขณะที่เดินเข้าไปด้านในสุดของวิหารเก่า ฟ้าเจอห้องเล็กๆ ที่มีพระพุทธรูปนั่งพังพิงอยู่ ผนังรอบห้องมีอักษรเขมรโบราณเต็มไปหมด เหมือนมีใครเพิ่งเขียนเลย ฝากระซิบ ทันใดนั้นเอง ไม้ก็สะดุดล้มตรงพระพุทธรูป เลือดไหล
เจ้าที่ไม่ยอมไป กลางป่าทึบในอำเภอห่างไกล มีบ้านไม้เก่าแอบซ่อนอยู่หลังต้นตะเคียนขนาดมหึมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มัน หลังพระในหมู่บ้านประกาศว่า ที่นั่นเจ้ากลับมาอยู่แล้ว แต่บอลนักทำคอนเทนต์สายลี้ลับจากกรุงเทพกลับมองคำเตือนนั้นเป็นแค่กลยุทธ์เรียกความสนใจ เขาอยากได้วิดีโอสักคลิปที่ดังพอให้เพจของตัวเองเติบโตไวๆ จึงพากล้องและอุปกรณ์เข้าไปในคืนที่หมู่บ้านจมอยู่ในความเงียบ เสียงแรกที่เขาได้ยินคือ ครืด เหมือนมีใครลากอะไรอยู่ใต้ถุนบ้าน จากนั้นกลิ่นสาบเหม็นและกลิ่นธูปเก่าๆก็เริ่มลอยมา บอลตัดสินใจเข้าไปในบ้านร้าง มีไม้ไผ่เก่าๆ กองทับกันอยู่ และมุมหนึ่งมีแท่นศาลเล็กๆ ที่พังครึ่งซีก พร้อมตุ๊กตาดินปั้นหักครึ่งตัว หลานของผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า บ้านนี้เคยเป็นของหมอผีประจำหมู่บ้าน แต่เขาหายตัวไปหลังเผลอลบศาลเจ้าที่ เมื่อบอลไลฟ์สด กล้องก็เริ่มกระตุก ภาพพร่า เสียงชัดบ้างหายไป จู่ๆภาพก็กลายเป็นสีแดงสด มีเสียงแหลมกระซิบว่า ออกไป ที่นี่ไม่ยินดี บอลปิดกล้องกำลังเดินออกจากบ้าน แต่เสียงพึมพำใต้ถุนบ้านกลับตามมา ศาลข้าถูกลบ ข้าจึงกลับมาเอาคืน เมื่อเขาวิ่งออกจากบ้าน เสียงดังครืน ราวกับบ้านทั้งหลังสะเทือน รากไม้ขดพันขาเขาไว้แน่น บอลกลิ้งลงไปชนกับต้นตะเคียนที่เปลือกไม้เป็นรูปหน้าเหมือนมนุษย์หลับตา ชาวบ้านพบบอลเช้าวันต่อมา นั่งนิ่งใต้ต้นตะเคียน พึม